สวัสดีค่ะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในการรีวิวมังงะของสำนักพิมพ์บงกชนะคะ นี่จะมารีวิวมังงะเรื่องเจ้าชายจอมโกหกกับแฟนกำมะลอนะคะ นักเขียนนะคะ ชื่อรินมิอาสะนะคะ มีทั้งหมด 5 เล่มจบนะคะ เล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3 4 นะคะ แล้วก็เล่ม 5 วู้นะคะ เรื่องราวของทั้งสองคนนะคะ เราจะมาเล่าคร่าวๆนะคะ น้องชื่อรุนะนะคะ นารุมิ รุนะนะคะ น้องหน้าตาโหดนะคะ แบบว่า จะพูดว่ายังไงดีนะ น้องหน้าตาแบบว่าออกแนวแบบว่าสาย dark นิดนึง และนี่ก็จะเป็นเหล่าเจ้าชายเจ้าหญิงของเรานะคะ ที่เป็นประธานนักเรียนและก็สภานักเรียนนะคะ เป็นพระเอกด้วยนะคะ ชื่อนาสุชิมะฮิคารุนะคะ แค่ชื่อก็น่ารักแล้วอะแล้วเป็นมังงะที่แบบว่าน่ารักนะคะ แบ๊วแบ๊วฮิคารุนะคะเป็นประธานนักเรียน ส่วนนารุมิเป็นนักเรียนธรรมดาทั่วไป แล้วมีเหตุการณ์หนึ่งที่ฮิคารุนะคะถูกใจนารุมินะคะ ก็เลยเรียกมาให้เป็นแฟนกำมะลอ เพื่อที่จะเป็นไม้กันหมานะคะ ไม้กันสาวๆที่มาตามฮิคารุนะคะ แล้วก็ได้เข้าไปอยู่ในบ้านของสภานักเรียนนะคะ ใครที่เป็นสภานักเรียนนะคะ เขาจะมีบ้านเป็นแบบว่า share house ให้อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วได้เข้าไปอยู่ในนั้นนะคะ แล้วก็ต้องทำตัวเป็นแฟนกำมะลอนะคะ เพราะว่าที่บ้าน share house นั้นมีกล้องวงจรปิดค่ะ เอาไว้สำหรับดูพวกสภานักเรียนนะคะ ว่าทำอะไรบ้างอะไรอย่างนี้ เหมือนว่าคอยให้นักเรียนทุกคนคอยติดตามชีวิตสภานักเรียนนะคะเรา popular เนาะเราก็ต้องมีคนคอยติดตาม แล้วก็ต้องทำอย่างโน้นนู่นนั่นทำแบบเป็นแฟนบ้างอะไรบ้าง แล้วเรื่องราวในเล่มแรกนะคะ เนื้อเรื่องก็จะดำเนินการเปิดเรื่องแล้วก็ไปจบที่ว่า มีการแข่งกีฬากันนะคะ เป็นกีฬาในโรงเรียน แล้วก็คนที่มาประกบฮิคารุนะคะ เป็นรุ่นพี่ที่เป็นนักกีฬาตัวจริงนะคะ แล้วฮิคารุก็ตัวเล็กกว่ารุ่นพี่คนนั้นมาก แล้วก็เหมือนโดนรุมนะคะ นารุมิก็เลยออกโงนะคะ ช่วย ฮิคารุเต็มที่เลย ฮะกล้าดียังไงฮะมายุ่งกับแฟนของฉันเนี่ย และฮิคารุก็ เล่นบาสจนสำเร็จนะคะ แล้วก็ชนะด้วยนะคะ แล้วก็เดินมาขอบใจ น่ารัก เห็นไหมชูดลงด้วยโอ้โห แฟนกำมะลอเนาะน่ารัก แล้วก็ชนะก็จบตรงที่ รู้สึกว่า ตัวเองเริ่มชอบฮิคารุนะคะ และในเรื่องนะคะ ก็จะรู้ว่า น้องคนนี้ก็เป็น สภานักเรียนนะคะ แต่จำชื่อไม่ได้เลยแฮะ และน้องคนนี้นะคะก็ชอบฮิคารุนะคะ แต่ว่าเขาไม่สามารถ เปิดเผยหรือว่าอะไรกันได้ เพราะว่าเขาเป็น สภานักเรียนนะคะ และฮิคารุก็ให้ นารุมิ บุนะนะคะ มาเป็นไม้กันหมาแล้ว และเล่มหนึ่งก็จบแบบนี้นะคะ และเล่มอื่นๆ ก็ไม่ขอ spoil แล้วกันนะคะ ไม่ spoil หมดไม่ได้เนาะแล้วก็ไปหาอ่านเอานะคะ แต่บอกไว้ว่าจบดีมาก จบแบบว่าแค่ปกก็รู้แล้วนะคะว่าต้องจบยังไง ก็ ของสำนักพิมพ์บงกชนะคะ ไปหาซื้อกันได้นะคะ น่าจะมีเป็น box set ขายแล้วนะ น่าจะลดราคาแล้วแหละ เพราะว่าเรื่องนี้ก็นานแล้วนะ เราซื้อมา เล่มหนึ่งเล่มสองเราซื้อตอนที่ยังขายอยู่ที่เซเว่นอยู่เลย โอเคนะคะ ขอบคุณนะคะที่วันนี้บ๊ายบายแล้วนะ